เอาลูกบอลไปเก็บแล้ว เอาไปเก็บเนาะลูก ลูกบอลไปเก็บ
แล้วใช้มีดแทงแล้วก็ปาด
โอ้ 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 ใกล้ๆ ลูก ไป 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 เอาไปเก็บไว้ในกล่องเนอะ
ก่อนที่คนร้ายสองรายนี้ไปกบดานในพื้นที่ตำบลคลองน้ำใส อรัญประเทศสระแก้ว แล้วต่อมากำลังจะข้ามไปกัมพูชา
เอาเก็บดีๆ เก็บดีๆ เก็บดีๆ ตกมาลูก เอาเก็บดีๆ
กัมพูชาสามารถจับกุมตัวทั้งคู่ได้แล้วนะครับ ชื่อนายบัตรกับนายเปา
เอาไปเก็บก่อน
จะดำเนินการเพื่อจะประสานกับตำรวจท้องที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เก็บหื้อป้อก่อนลูก
สาเหตุคาดว่านายบัตรกับนายเปาสองคนร้ายโกรธแค้นใน
เออ
เพราะผู้ตายเนี่ย
นี่
ที่เข้ามาทำงานก่อน
เอาหยังมาเก็บต่อ เอาหยังมาเก็บต่อ
เป็นประจำ อ้างว่าอย่างนั้นนะครับ ทนไม่ไหวก็เลยมาลอบฆ่า คือ อยู่แท้ๆ ถูกเอาค้อนปอนด์มาทุบ แล้วก็ใช้มีดแทงแล้วก็ปาดคอซ้ำ ล่าสุดตำรวจกัมพูชาจับได้แล้วนะครับ
เอาเสื้อเก็บละ เออ เหมือนย่าละ
นั่นแหละฮะ มาดู
เอาเยียะดีๆ เยียะดีๆ ลูก เยียะดีๆ ปิดฟัง ปิดมาฟังเพลงกะลูก
เกี่ยวกับการที่
ปิดมาแหมฟัง
ระดับปฏิบัติการโจมตีฐานที่มั่นของ IS
ปิดมาฝั่งนี้ ปิดฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีกกะลูก นี่ ปิดฝั่งนี้ เอาบอลเก็บดีๆ เอาบอลเก็บดีๆ
ออกถล่มฐานที่มั่นของ IS เพื่อเป็นการตอบโต้ IS หลังจากปล่อยคลิปวิดีโอสังหารนักบินของจอร์แดน